ความฝันผมผมก็อยากได้เข็มขัดคิกบ็อกซิ่งเนาะ ผมมั่นใจร้อยเปอร์เซ็นต์อยู่แล้วครับ
สวัสดีครับผมท็อปเลซี่ล็อกซี่ครับมาดูตะวันฉายครับผม
โอ้โห ซ้ายซ้ายทำไมตื่นเต้นจัง สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้หญิงนะคะ หญิงพบธีรธรรมค่ะ ก็มาอีกเช่นเคยค่ะ ทักทายจากเวทีมวยลุมพินีนะคะ วันนี้บรรยากาศข้างหลังหญิงแบบคึกคักมาก ทำไมเหรอคะ เพราะว่าวันนี้เป็นรายการใหญ่ค่ะ ONE Fight Night ค่ะ เป็นนักชกแบบที่มาแรงมากในตอนนี้นะคะ คือตะวันฉายนั่นเองค่ะ เรามาดูบรรยากาศข้างหลังหญิงเลยค่ะ ว่าแบบคึกคักขนาดไหนค่ะ
มาเชียร์พี่ตะวันฉายครับผม
ใช่ เพราะเราเป็นน้องชายตะวันฉายอยู่แล้วใช่ไหมคะ แล้วการฟิตซ้อมของพี่ของพี่เขาเป็นยังไงบ้างคะวันนี้
โอ้น่าจะเกินร้อยเกินร้อยเกินร้อยห้าสิบครับ
ร้อยห้าสิบเกิน limit ไปเลยใช่ไหมคะ
เกิน limit ไปแล้วครับตอนนี้
ได้เลยค่ะแฟรงค์อีกเช่นเคยค่ะ
สวัสดีครับผม
ค่ะ วันนี้โบนัสจะแตกเยอะไหมคะน้องแฟรงค์
วันนี้นะครับผมก็ตอนนี้นะแตกไปแล้วสองโบนัส แต่ก็หวังว่าขอให้ตะวันฉายได้ครับผม
ช่วยประกาศแบบเงินรางวัลให้อีกหน่อยได้ไหมคะ
วันนี้คุณชาตรีมอบให้คุณ ห้าหมื่น ดอลลาร์ครับผม
สวัสดีค่ะ วันนี้มาเชียร์ใครคะ
วันนี้มาเชียร์ตะวันฉาย
โอ้โหสุดยอดเลย เป็นนักชกที่มาแรงมากใช่ไหมคะตอนนี้
ใช่ตื่นเต้นมาก
ตื่นเต้นมากเลยใช่ไหมคะ แล้วก็ชอบเขาตรงไหนต้องถามแบบนี้ก่อน
ก็แบบชอบความสามารถเขาอะไรอย่างเงี้ยค่ะเพราะว่าแบบติดตามน้องมานานแล้วอะไรอย่างเงี้ยค่ะใช่แบบมาเชียร์อยากให้น้องชนะวันนี้
ก็เชียร์ตะวันฉาย
เชียร์ตะวันฉายค่ะ ตะวันฉาย ตะวันฉาย Who are you um come to cheering
ตะวันฉาย
for today ตะวันฉาย right โอเคค่ะ เป็นไงบ้างคะ อยากจะให้พูดถึงแบบว่ารายการใหญ่วันนี้ค่ะ
วันนี้ตื่นเต้นมากตั้งแต่เช้ามาคนมากันแบบว่าเยอะมากอะไรเป็นรายการ ONE Fight Night ที่คนเต็มที่สุดเลยค่ะ
แน่นมาก
ใช่ค่ะ
แน่นหัวใจไปหมดเลย
แน่นยังไงก็ไม่เท่าคุณหญิงอะค่ะ
ค่ะ อะไรประมาณนั้นแล้วก็เดี๋ยวเราไปดูข้างในกันนะคะว่าบรรยากาศของตะวันฉายวันนี้จะเป็นยังไง
เดี๋ยววันนี้มาเชียร์ตะวันฉายกันนะคะ เป็นกำลังใจให้น้องด้วยค่ะ
ค่ะ
สวัสดีครับ
น้องเบนค่ะแนะนำตัวหน่อยค่ะ
สวัสดีครับ สวัสดีครับผมเพชรบุญชูเอ็มกรุ๊ปครับ
ค่ะ
เป็นทีมงานของ ONE Championship
ค่ะ
แล้วก็ ONE ลุมพินี
ค่ะ เป็นไงบ้างคะกับตำแหน่งที่รับผิดชอบณจุดนี้
ก็ดีครับ แล้วก็เพราะว่าเอ่อได้มีส่วนร่วมเอ่อในการทำงานแล้วก็มีส่วนร่วมจัดเอ่อคู่มวย
แล้ววันนี้เป็นยังไงบ้างคะรายการใหญ่
อ๋อวันนี้ก็ ONE Fight Night สิบสาม ก็
ค่ะ
มีคนไทยต่อยหลายคนเลย
ค่ะ
ตะวันฉายด้วยแล้วก็ แฟนๆล้นสนามเลยครับวันนี้
โอ้โห ล้นจริง ๆ ค่ะ เยอะมากจริง ๆ ทุกคน บอกได้ไหมคะว่าค่าตัวแบบนักชกที่มาแรงมากตอนนี้อยู่สักประมาณเท่าไหร่คะ
ก็ถ้าระดับแชมป์อย่างตะวันฉายนะก็น่าจะเจ็ดหลักอะครับ
ค่ะ เจ็ดหลัก
ใช่
Oh my gosh จริง ๆ ใช่ไหมคะ
จริงเลยครับ
มันคือเรื่องจริงค่ะทุกคน
ผมผมโจพีเคนะครับผมผู้จัดการค่าย
ค่ะ
พี เค แสนชัยมวยไทยยิม
ค่ะ
ก็ดูแลน้องตะวันฉาย พี เค แสนชัยมวยไทยยิมวันนี้ครับผม
เป็นไงบ้างคะพี่ตื่นเต้นไหมคะ
ก็ตื่นเต้นครับตื่นเต้นก็คือผ่านจากไฟต์นี้แล้ว
อืม
ยังมีไฟต์หน้าที่ตื่นเต้นกว่านี้อีก
โอ้โห ใช่
กับซุปเปอร์บอน
ใช่
แต่วันนี้ก็คือเป็นวันที่ท้าพิสูจน์ของเขาคือครั้งแรกของตะวันฉายที่ชกคิกบ็อกซิ่ง
ใช่แล้วค่ะ
ครั้งแรกใน ONE Championship ที่ชกคิกบ็อกซิ่ง
พูดแล้วขนลุกเลยค่ะ
แล้วคู่ชกเขาดาวิดไม่ธรรมดานะครับ
ไม่ธรรมดาค่ะ
เป็นแชมป์ ดับเบิลยู บี ซี และ ดับเบิลยู บี เอ มาด้วย
สมศักดิ์ศรีค่ะ
สมศักดิ์ศรี
สมศักดิ์ศรีค่ะ เราไปดูกันค่ะว่าข้างในเป็นยังไงคะพี่โจ
ครับผม
ตามมาเลยจ้า นี่แหละค่ะทุกคน วันนี้หญิงก็ได้ตั๋วมาแล้วนะคะ คราวที่แล้วนะคะ หญิงมารีวิวการซื้อตั๋วในโซนราคาต่างๆ วันนี้หญิงใจป้ำค่ะ กดหนักๆค่ะ จัดเต็มๆค่ะสำหรับรายการใหญ่นี้ค่ะ เดี๋ยวเราเข้าไปดูข้างในกันเลยค่ะว่าหญิงอะเลือกที่นั่งตรงไหนนะคะ บรรยากาศในสนามเสียงเชียร์ยังสนุกเร้าใจ สมกับเป็นเวทีระดับโลก ONE Fight Night เลยค่ะ ดูจากจำนวนคนที่เข้าชมมากมายขนาดนี้ การันตีความเป็นซอฟต์พาวเวอร์ของมวยไทยที่ได้รับการยอมรับจากทั่วโลก บวกกับการจัดในสนามลุมพินีที่ได้มาตรฐาน และรองรับความพร้อมด้านต่างๆ และ Security ที่ดีมากๆทำให้รู้สึกถึงความเป็นสากลและยกระดับมวยไทยได้ดีเยี่ยมเลยค่ะทุกคน สวัสดีค่ะ วันนี้เราก็เจอน้องแซมอีกแล้วนะคะการฟิตซ้อมเป็นไงบ้างคะ
ขอบคุณนะ ขอบคุณจริงๆ
การซ้อม
การฟิตซ้อมก็ดีค่ะ เพราะว่าช่วงนี้ฝึกหนักในเรื่อง wrestling มวยปล้ำ
ว้าว
เพราะว่าเขาก็เก่งมวยปล้ำมาก
ค่ะ แต่พี่เชื่อมือน้องแซมอยู่แล้วค่ะ ค่ะ แล้วก็ไฟต์ที่จะถึงนี้เดือนกันยายนที่เท่าไหร่นะคะ
ๆ สามสิบ กันยาที่สิงคโปร์ค่ะ เป็นไฟต์ชิงเข็มขัด เอ็ม เอ็ม เอ ชั่วคราว
ค่ะ ซึ่งน้องแตมก็มีความตั้งใจว่าจะต้องเป็นแชมป์สามประเภท
สามประเภทให้ได้
สามอย่างให้ได้ค่ะ ยังไงก็สำเร็จแน่นอนค่ะ แล้วก็พี่หญิงก็จะตามไปเชียร์น้องแตมติดขอบเวทีที่สิงคโปร์เลยนะคะ
พูดแล้วนะ เพราะว่าถ้าถ้าถ้าไปแล้วหันมามองนี่ไม่เจอพี่หญิงนี่โกรธเลย
พูด โกรธได้เลยค่ะ เราเป็น เอฟ ซี ตัวจริงค่ะ ให้ทั้งใจเลยค่ะสำหรับสแตมนี้ค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ค่ะ โยกโยกโยกลาแฟนๆหน่อยได้ไหมคะ
อะไรนะ
อะไรนะคะ ค่ะทุกคนวันนี้หญิงมานั่งติดขอบเวทีนะคะ ringside เลยแล้วก็นั่งติดกับพี่โชติเลยค่ะรบกวนพี่โชติแนะนำตัวหน่อยค่ะ
ครับผมโชติบางแสนครับ ก็มีนักมวยอยู่ในสังกัดวันลุมพินีสองคนสามคนแล้วครับ
โอเคค่ะ
ครับผม
แล้ววันนี้พี่โชติมาเชียร์ใครคะ
น้องกันตะวันฉาย พี เค แสนชัยครับ
สวัสดีครับผมท็อปเลซี่ล็อกซี่ครับ
วันนี้มันมวยรายการใหญ่เป็นไงบ้างคะ
สนุกดีครับ
มันไหมคะมันไหม
<laughs> มันครับ
วันนี้มาเชียร์ใครคะ
มาดู ตะวันฉายครับ
โอ้โหเป็นไงคะ เอฟ ซี ตะวันฉายด้วยค่ะเดี๋ยวเรามานั่งเชียร์ด้วยกันนะคะ ทำไมตื่นเต้นจัง
ความฝันผมผมก็อยากได้เข็มขัดคิกบ็อกซิ่งเนาะ ผมก็พยายามปรับ ให้มัน ต้องต้องได้อะผมมั่นใจร้อยเปอร์เซ็นต์อยู่แล้วครับ
โอ้โหสุดยอดเลยค่ะทุกคนวันนี้เป็นการเชียร์มวยที่แบบออกรสออกชาติมากคือหญิงอ่ะไม่ได้เชียร์มวยแบบขนาดนี้มันนานแล้วค่ะ คือดีใจตะวันฉายชนะค่ะแล้วก็แบบชนะแบบสวยๆด้วยนะคะแล้วก็อยากจะบอกว่าไม่ผิดหวังค่ะไม่ผิดหวังที่มาวันนี้ค่ะ เจอกันอีกแล้วค่ะคุณเปรม
ทำไมเราเจอกันบ่อยครับ
ใช่ค่ะเพราะว่าชะตาฟ้าลิขิตค่ะคุณเปรมนะคะ เอ็ม ดี One Championship Thailand นะคะอยากให้คุณเปรมพูดถึงศึกวันนี้ค่ะ One Fight Night เป็นไงบ้างคะ
โอ้วันนี้
สุดยอดเลยไหม
สุดยอดสุดยอด
สุดยอดเลย
ตั้งแต่คู่หนึ่งคู่สองคู่สามมายิ่ง ตะวันฉายนี่ไฮไลท์ที่สุด
สุดๆค่ะ
ชนะไปแล้ว
ตามคาดไหมคะหรือว่ายังไง
ตามคาดมองแล้วยังไงก็คือผมคิดว่าอาวุธหนักเนี่ยอยู่กับตะวันฉายแน่นอนครับผมแค่เสียเปรียบอย่างเดียวคือแค่ประสบการณ์แต่วันนี้ก็ทำให้เห็นว่า ทำได้สำหรับวันลุมพินีเป็นรายการยิ่งใหญ่ของเรา กลับมาอีกแล้วนะครับ ทุก ๆ สาม เดือนเราจะจัดหนึ่งที่
ค่ะ
รับรองคราวนี้นะครับที่เราจัดวันที่ ยี่สิบสอง กันยาเนี่ยเดือดกว่าสนุกกว่าคราวที่แล้วแน่นอนครับ ห้ามพลาดครับ
ใหญ่กว่าเดิมค่ะ แล้วเราก็มาเจอกับพี่หวังค่ะ เทรนเนอร์ของตะวันฉายค่ะ เป็นไงบ้างคะการฟิตซ้อมครั้งนี้คะ
ก็ก็หนักทุกไฟต์ครับซ้อมหนักทุกไฟต์
ค่ะ ค่ะ
ไม่ไม่ประมาทเขาคู่ชก
ค่ะ
ทุกคนครับ ก็เราก็ดูการชกของคู่คู่ต่อสู้ครับ
ค่ะ
แล้วแล้วมากลับมามาแก้เกม
ค่ะ
เพราะว่าเขาไม่ไม่บังไม่บล็อกเลยครับต้อง
อืม
ต้องเตะยัดอย่างเดียว
โอเคค่ะ แล้วก็เอิ่มจริงๆแล้วคือการที่ชนะในวันนี้เป็นแผนที่เราซ้อมกันมาถูกไหมคะ
ใช่ครับ
อื้อหือแจ๋วจริง ๆ เลยค่ะ
แขนจนบวมหมดแล้ว
ของทุกคนคะตะวันฉายคือเขาสุดจริงนะคะ เขาชกเสร็จแล้วเขายังต้องมาวิ่งต่อเลยค่ะ ส่วนเขาจะวิ่งทำไมนั้นนะคะ ก็เดี๋ยวมาดูกันค่ะ วิ่งทั้งหมดอ่ะน่าจะ สิบเก้า รอบนะคะ เท่าที่ได้ยินมา นี่แหละค่ะทุกคน สุดจริงค่ะ สุดจริงค่ะ วิ่งต่อวิ่งต่อ ขอถามก่อนว่า ตอนที่เปิดตัวออกมาค่ะ ตอนนั้นคิดอะไรอยู่
ก็ทำสมาธิว่าเห็นแฟนคลับเยอะก็ดีใจครับที่มาเชียร์เยอะครับ
ค่ะ ค่ะ แล้วก็มีอะไรจะเพิ่มเติมอีกไหมคะ ในเรื่องของในเรื่องของการชกเพื่อที่จะเจอกับพี่ซุปเปอร์บอนในไฟต์หน้า
เดี๋ยวอันนั้นวางแผนได้หมดแล้วครับ เดี๋ยวรอดูวันที่
โอเค
เจ็ด ตุลาครับอยากให้มาเชียร์เยอะเหมือนวันนี้ครับ
ค่ะ โอเคค่ะ
ขอบคุณครับ
ขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ เป็นไงกันบ้างคะทุกคนสำหรับ ONE Fight Night กับความ exclusive ที่หญิงพาทุกคนเข้าไปชมด้านใน ที่มากกว่าการชมมวยทั่วไปบนเวทีก็คือการเข้าไปเห็นถึงความรู้สึกและอารมณ์ของนักชกระดับโลกรายการ ONE นะคะ หญิงเชื่ออย่างแน่นอนเลยค่ะว่าถ้าเกิดทุกคนเข้ามาชมมวยณที่แห่งนี้เหมือนกับหญิงก็จะหลงใหลความมีเสน่ห์ของสนามมวยลุมพินีแห่งนี้เหมือนกับหญิงแน่นอนนะคะ อย่าลืมติดตามหญิงได้ที่ช่องลุมพินี Boxing Stadium ด้วยนะคะทุกคน แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ